หลังจากที่พักชื่นชมธรรมชาติก็ได้เวลาเดินทางต่อ เราทั้งสองได้จอดช่วยซ่อมรถให้ชาวบ้านจนชาวบ้านเดินทางต่อไปได้ สำหรับเพื่อนๆที่มาขับรถท่องเที่ยวเส้นทางนี้ก็โปรดระมัดระวังฝูงวัวของชาวบ้านด้วยนะครับ น้องวัวเยอะมาก ระหว่างนี้เรายังพอสวนกับรถนักท่องเที่ยวที่สวนออกมา พวกเราก็จะทักทายโบกไม้โบกมือกัน น่าจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวไบเกอร์ไปแล้วแน่ๆ ถ้าใครมาจนถึงจุดนี้ให้เลี้ยวขวาลงไปได้เลยนะครับ ถ้าใครจะไปที่สถานีตำรวจท่าตาฝั่ง แต่ตอนผมมาผมงง ผมไม่รู้ว่าจะไปทางซ้ายทางขวาดี ใช้วิธีการถามทางก็ดีที่สุดนะครับ เพื่อความชัวร์
มาทางไหนต่อ เอาลงนี้เหรอ
เลยออกมาตรงนี้นิดเดียวเพื่อนๆระวังจะเลยทางแยกนะครับ ป้ายบอกทางเข้าเล็กมาก เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆครับ ถึงตรงนี้แล้วเราตรงไปอย่างเดียวนะครับ ไม่มีแยกเลย สำหรับโรงพักท่าตาฝั่ง เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับ ที่นักท่องเที่ยวสาย adventure ต้องมาดูแล้วก็มาชมสัมผัสบรรยากาศ ความเงียบสงบและตำนานความหลอนของโรงพักแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวมีคันนึงครับ ครับครับ
นี่นอนไหนพี่
เดี๋ยวจะไปนอนไอ้ศาลาเก่า
ศาลาร้อยหลุมศพที่ว่าไปอีกประมาณสี่ชั่วโมงฮะ
ผมก็เรียกไม่ถูกที่เขาที่ที่เขามี
หลุมศพเยอะ
มันไม่ไกลจากนี่นี่ครับ
พี่เขาก็ย้ำจัง
ไกลครับผมยังถอนสมอเลย
ว่าที่ผมกำลังจะไปนอนเนี่ย
หรอ
ก็ตรงแม่สามแลบวิ่งมาเท่าไหร่พี่สิบกิโลวิ่งกันอยู่
หลุมศพเยอะ
ใช่สองชั่วโมงกว่า
เออ
พี่ๆกลุ่มนี้ก็มี
โอเคครับพี่
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
แผนที่จะไปที่บ้านศาลาแต่ด้วยเวลาที่เริ่มเย็นลง แกเลยเปลี่ยนใจที่จะไม่ไปต่อ ไปหาที่ปักสมอไม่ไกลจากที่นี่มาก ทำให้รู้ดีว่าเส้นทางหลังจากนี้ที่จะไปบ้านศาลา มันไม่ง่ายมากนักที่จะไปให้ทันก่อนค่ำพวกเราเดินเล่นเดินสำรวจเดินชมโรงพักแห่งนี้ ผมจำได้ดีเลยว่าผมขึ้นไปบันทึกคลิปวิดีโอบนโรงพักแห่งนี้ ถ่ายทุกมุมทุกห้อง และก็ได้พูดบรรยายอัดเทปไปด้วย แต่คลิปช่วงเวลาดังกล่าว หายไปหลังจากที่กลับมาเปิดดูที่บ้าน ผมรู้สึกเสียดายมาก แต่จะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ ก็ช่างเถอะ ยังพอเหลือบรรยากาศภายนอกให้เรากลับมาชม
ได้เห็นกับตา ถ้าไม่ได้มาก็ ก็สงสัยแหละ ก็อยากมาอยู่นั่นเอง มาซะให้รู้
จริงครับ ฟังเขาเล่าก็ไม่เท่ากับเห็นด้วยตาเนื้อของเรานะครับ
สถานีตำรวจภูธร ท่าตาฝั่ง
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ไปกันต่อครับ
ไปเลยไปเลย